สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกับเกดอีกครั้งในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันเองคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้เกดนำภาพบรรยากาศยามเช้ามืด ขณะขับรถจากที่บ้านไปที่บริษัทนะคะ เก็บภาพบรรยากาศบนท้องถนนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับในคลิปนี้เป็นเช้ามืดของวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเช้าวันนี้สภาพอากาศก็ติดลบอีกเช่นเคย ในเดือนกุมภาพันธ์นี้สภาพอากาศจะค่อนข้างดีขึ้นมานิดหน่อยดีกว่าเดือนมกราคม ในช่วงเดือนมกราคมนี้สภาพอากาศติดลบค่อนข้างที่จะหนักมาก พอเข้าเดือนกุมภาพันธ์สภาพอากาศอุ่นขึ้นมานิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังติดลบอยู่ แล้วก็จะมีฝนตกลงมาผสมค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็มีฝนน้ำแข็งลงมาปะปนด้วย แต่ว่าก็ยังคงมีพายุหิมะเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าก็ไม่หนักเหมือนในช่วงเดือนมกราคม และในช่วงนี้ท้องฟ้าก็เริ่มจะสว่างเร็วขึ้น เพราะว่าใกล้จะเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ จากบ้านไปที่บริษัทก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจากบ้านมาตามถนนสายนี้แล้วก็จะเลี้ยวอีกถนนเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็จะออกไปสู่ถนนสายหลัก จะใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ด นาที ในส่วนนี้เกดจะไม่ตัดคลิปเลยนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆได้ดูเต็มๆว่าผ่านตรงไหนบ้าง ผ่านป่าผ่านเขาอะไรยังไง เพื่อนๆก็จะได้เห็นเต็มๆนะคะในช่วงเช้ามืดลักษณะนี้กวางเขาจะออกมาหาอาหารค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ สองข้างทางเนี่ยเราจะต้องมองให้ดีๆว่ามีกวางยืนอยู่ข้างถนนหรือเปล่า หรือว่าบางทีเขาก็วิ่งออกมาตัดหน้ารถวิ่งข้ามถนนนะคะ เราจะต้องมองให้ดีๆ เกดนี่คือเคยเจอมาแล้วคือค่อนข้างที่จะกลัวค่อนข้างที่จะเข็ดเลยทีเดียวในส่วนของถนนสายนี้เวลาที่มีหิมะตกหนักๆนี่ต้องเลี่ยงการเดินทางเลย เพราะว่าจะไม่มีคนมาทำความสะอาดให้ในทันทีเวลาที่หิมะตกนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ถนนสายหลัก ก็จะต้องเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่น และตอนนี้ก็มาถึงแยกที่จะออกสู่ถนนสายหลัก ตรงนี้เขาก็จะมีป้าย stop sign นะคะ เราก็ต้องจอดนะคะ ดูให้ดีก่อนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ก็ต้องจอดให้สนิทนะคะ พอไม่มีรถเราก็ไปได้ค่ะ ไม่ใช่ว่ามาถึงป้ายจอดนะคะ แล้วแบบว่าจอดแบบไม่สนิท แล้วก็คือมองแค่แวบๆนะคะ ไม่ได้มองแบบให้ชัดเจน บางทีมีรถมาแล้วเรามองไม่เห็น มันก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ เราจะต้องจอดจนสนิทนะคะ แล้วก็มองซ้ายมองขวาให้ดี แล้วถ้าเกิดว่าไม่มีรถจริงๆ เราถึงค่อยไปนะคะ ส่วนทางด้านขวามือซึ่งเป็นสันเขามีน้ำไหลออกมาตามซอกหิน เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเป็นน้ำแข็งหมดเลยนะคะ ที่เห็นขาวๆนี่มีแต่น้ำแข็งทั้งนั้น เนื่องจากสภาพอากาศที่ติดลบติดต่อกันยาวนานนะคะ น้ำแข็งพวกนี้ก็ไม่ละลายง่ายๆนะคะ จนกว่าสภาพอากาศจะอุ่นขึ้น นี่คือน้ำแข็งทั้งหมดเลยที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ถนนสายนี้ speed limit อยู่ที่ ห้าสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง บางครั้งเก๋ก็ขับอยู่ที่ ห้าสิบห้า บางครั้งก็ หกสิบ นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ละค่ะ ในตอนเช้าแบบนี้ก็เป็นชั่วโมงเร่งด่วน ผู้คนเขาก็ต่างเร่งรีบไปทำงานตามหน้าที่ของตัวเอง แต่รถก็ไม่ติดนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมืองอยู่ในชนบทเนาะ ไม่ใช่เมืองใหญ่ ไม่ใช่ใน city ในเมืองหลวงใหญ่ๆ อย่างนั้นก็คือจะรถติดมากนะคะ แต่ว่าตามชนบทลักษณะนี้เราก็ขับไปกันแบบสบายๆนะคะ รถไม่ติด ผู้คนที่นี่ส่วนใหญ่ปฏิบัติตามกฎจราจรในการใช้รถใช้ถนน บริเวณนี้คือเขตเมืองบัคคอน speed limit ตรงนี้อยู่ที่ สามสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง บางวันก็จะมีตำรวจมาจอดอยู่บนเกาะกลางถนน เพื่อคอยดักจับคนที่ขับเกิน speed limit นะคะ ตรงไฟแดงบริเวณนี้จะไม่มีทางม้าลายนะคะ จะไม่มี เอ่อ สัญญาณไฟให้คนข้ามนะคะ แต่จะมีป้ายติดไว้ว่าห้ามเดินข้ามนะคะ เขาก็จะมีป้ายติดไว้เลย คือมันเป็นแยกที่มีรถสัญจรไปมาเยอะนะคะ เขาจะไม่มีทางม้าลายให้คนเดินข้าม รถรับส่งนักเรียนก็วิ่งรับนักเรียนตั้งแต่เช้ามืดนะคะ ก็ ก็ไปรับนักเรียนตามหมู่บ้านตามชนบทต่างๆ ช่วงนี้เด็กๆเขาก็ไปโรงเรียนกันตามปกติ การขับรถตามหลังรถนักเรียนลักษณะนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นถนนสองเลนที่ซึ่งเป็นเลนสวนกันนะคะ เวลาที่คุณเห็นรถนักเรียนจอดเนี่ย คุณก็จะต้องจอด ห้ามแซงเด็ดขาดนะ ห้ามพยายามแซงรถนักเรียนเด็ดขาด ไม่งั้นคุณก็จะโดนจับโดนปรับนะคะ เพราะว่ามันเป็นกฎ นี่คือถนน เอ่อ Route สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งถนนสายนี้จะเป็นถนนสองเลน แล้วก็จะมีเลนกลาง เลนกลางนี่จะมีไว้เฉพาะเลี้ยวโดยเฉพาะนะคะ ห้ามเข้าไปขับบนเลนกลางเพื่อที่จะแซงเด็ดขาดนะคะ นี่อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ นี่จะมีเลนกลางเนี่ย ก็คือมีไว้เลี้ยวโดยเฉพาะห้ามไปแซงบนเลนในเลนกลางโดยเด็ดขาดนะคะ ตอนนี้เกดก็มาถึงที่บริษัทแล้วนะคะ เนี่ย เลี้ยวเข้าบริษัทนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ในตอนเช้าๆก็เป็นลักษณะนี้แหละค่ะ เป็นประจำทุกวันนะคะเพื่อนๆ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชมและติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวันค่ะ สวัสดีค่ะ